คือรู้ตัวนะ เออ โดนด่าเยอะมาก จริงๆก็เครียดนะ ก็เห็นแบบ นั่นแหละรู้ ไม่มีอะไรจะพูด ลดโยกลับมาดูแลแล้ว อืม คือหนูลองผิดลองถูกหลายวิธีมาก กินคลีนจัดๆอ่ะ เออ แบบอกไก่ไข่ต้มอกไก่ไข่ต้มตลอดเวลา แล้วหนูก็พูดตรงๆว่ามันมันไม่มีความสุขเลยเว้ย ช่วงที่ผ่านมาที่มันตุ้ยขึ้นคือเราไม่มีเวลาออกกำลังกายด้วย เออ แล้วก็เหมือนแบบ คือลดลดหยุดหยุดลดลดหยุดหยุดหวบหนักหวบหนักสลับอาทิตย์กันไปอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็ปึ้งเลย อ่ะโดนด่าเลย หนูรู้สึกผิดนะคะ หนูก็ กลับมาดูแลสุขภาพแล้ว โอเค แล้วหนูเครียดมากจนมีความรู้สึกว่าแบบ โอ้อยากแบบ leave social ไปเลยอะแบบเออขอพี่อูด้งแบบกลับไปดูแลหุ่นก่อนได้ไหมสักสามเดือนแบบไม่แตะโซเชียลเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพอนี่เป็นคนเครียดเราเป็นคนเครียดเราอ้วน หายใจก็อ้วน กระพริบตาก็อาจจะอ้วนได้ มาเรียนหนังสือแล้วจ้า ไม่คิดว่าแบบจะโตมากลายเป็นคนที่แบบข้ามวาไป part ทำงานก่อน แล้วได้กลับมาเรียนทุกคนก็คือตอนอียี่สิบเอ็ดแล้วก็กลับมาเรียนปีสองเออที่ลงปีสองใหม่เลยเพราะว่าแบบมันเริ่มได้หาเก่าๆไปแล้วอะแล้วเราก็ไม่อยากแบบจบชั้นปีไปแบบไร้ประสิทธิภาพอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปีหนึ่งมันจะเป็นพื้นฐานไงแต่ปีสองมันก็เริ่มแบบพาหมาพาจานใหญ่แล้ว ก็เลยวันนี้นะคะ จะมาให้ดูว่าทำอะไรบ้างพูดคุยทำการบ้านอะฉันกลับมาเป็นนักศึกษาสัตวแพทย์แล้วว่าเธอแล้วไปติดโฟแบบหัวทอง back to basic อะคือรู้ตัวนะ เออโดนด่าเยอะมาก แต่ก็เครียดไปมันก็จะทำให้อ้วนกว่าเดิมอะเออ ก็ โอเคทำให้ดีที่สุด อย่าบ่นเยอะ จริงๆก็เครียดนะ ก็เห็นแบบ นั่นแหละรู้ ไม่มีอะไรจะพูด ลดโยกลับมาดูแลแล้ว อืม แต่รอบนี้ขอยาวหน่อยสักสามสามสี่เดือนห้าเดือนนะ เออ จะได้ปรับให้เป็นไลฟ์สไตล์ที่อยู่กับกับเรายาวๆนะทุกคน คือหนูลองผิดลองถูกหลายวิธีมาก เพราะว่า ช่วงที่หนูลดอะว่ามันเป็นกระแสมากๆ เออ คือหนูตึงมากๆอะทุกคน หนูกินคลีนจัดๆอะเออแบบอกไก่ไข่ต้มอกไก่ไข่ต้มตลอดเวลา แล้วหนูก็พูดตรงๆว่ามันมันไม่มีความสุขเลยเว้ยแบบว่า มันคลีนทุกมื้ออะคือลิ้นเราแบบแทบไม่รับรสอะไรแล้วนอกจากรสจืดของอกไก่ คือถ้าเป็นคนที่ชอบกินคลีนมันก็จะชอบไปเลย แต่เรารู้สึกว่าเราทำมันไม่ได้ไง เออ เราอยากกลับมากินปกติแต่ว่าสุขภาพดีอะเออ แล้วก็ ช่วงที่ผ่านมาที่มันตุ้ยขึ้นคือเราไม่มีเวลาออกกำลังกายด้วย เออ แล้วก็เหมือนแบบ คือลดลดหยุดหยุดลดลดหยุดหยุดหวบหนักหวบหนักสลับอาทิตย์กันไปอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็ปึ้งเลย อ่ะโดนด่าเลย นั่นแหละ หนูรู้สึกผิดนะคะ หนูก็ กลับมาดูแลสุขภาพแล้ว โอเค จะได้มีกำลังใจมาทำคอนเทนต์จริงนะ ตอนแรกหนูเครียดมากจนมีความรู้สึกว่าแบบ โอ้อยากแบบ leave social ไปเลยอะแบบเออขอพี่อูด้งแบบกลับไปดูแลหุ่นก่อนได้ไหมสักสามเดือนแบบไม่แตะโซเชียลเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพอนี่เป็นคนเครียดเราเป็นคนเครียดเราอ้วน หายใจก็อ้วน กระพริบตาก็อาจจะอ้วนได้ <laughs> อย่างนี้ แต่ก็คิดไปว่าเออแต่คนที่เขารักเราแล้วเขาก็ยังอยากเห็นเราก็ยังมีอีกมากอืมคนรักมากเกลียดมากไม่เป็นไรเออบางคนก็ คอมเมนต์แรงมากเลยอะเออทั้งที่เราก็ไม่เคยเห็นว่าจะแบบมา แบบ มาคอย cheer up เราในก่อนหน้านี้อะเออก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวถ้าอยากให้หนูได้กลับมาผอมนะคะ <laughs> มันมีแน่มันมีแน่ <coughs> จะใจมาแล้วตอนเนี้ยโดนด่าปุ๊บใจมาเลยโอเค แล้วก็ส่วนเรื่องกลับมาเรียนทุกคนมีดราม่าประมาณว่าไม่มีงานอะไรสิได้กลับเรียนไม่ใช่ค่ะพี่อูป้อนงานให้ฉ่ำงานแบบมีมาตลอดแต่ว่าเป็นโปรเจกต์ที่มันต้องไปทำไว้ทำไว้เป็นงานรีวิวนู่นนี่นั่นไงแต่ที่หนูกลับมาเรียนคือมันเป็นปณิธานหนูตั้งแต่แรกหนูบอกกับทุกคนแต่แรกแล้วว่าถ้าเรียนอ่าประกวดจบเสร็จเนี่ยยังไงก็เราจะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะซึ่งก็ manage ได้แล้วเพราะว่างานส่วนใหญ่ของเราก็รูปแบบออนไลน์ก็เยอะซึ่งมันเป็นมันเป็น target ที่หนูถนัดอยู่แล้วด้วยอืม นะคะก็รอชมโปรเจกต์ในเรื่องของการทำสตูอะไรที่หนูจะ create มาให้พี่ๆได้ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงแบบย้ายกำลังจะย้ายเข้าบ้านใหม่เนาะรอเนาะเพราะว่าเขาให้เข้าสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปทำสตูทำพื้นที่แบบเป็นเป็นอินฟลูเต็มตัวที่บ้านใหม่นะคะ